ทำนายฝันกับ เอ็กซ์เทวดา พร้อมตัวเลขเสี่ยงโชคแม่นๆ จากประสบการณ์จริง ที่เคยถูกมาแล้ว สิบเก้า งวดติด จงเริ่มต้นจากจุดที่คุณอยู่ โดยใช้สิ่งที่คุณมี และทำในสิ่งที่คุณทำได้ ฝันเห็นจระเข้ ทำนายฝันได้ดังนี้ หากผู้ใดฝันว่าถูกจระเข้ไล่ หากผู้ฝันทำธุรกิจส่วนตัวในระยะนี้ อาจจะมีคู่แข่ง เพื่อนร่วมงาน คิดไม่ดีกับคุณ คอยใส่ร้ายคุณ ขอให้ระวังตัวจะดี หากผู้ใดฝันว่าเห็นจระเข้หลายตัว แต่ไม่ได้ทำร้าย ผลงานของคุณมีโอกาสเป็นที่ยอมรับของคนส่วนใหญ่ การเงินหยิบจับสิ่งใดมักจะได้ผลกำไรในสิ่งนั้นอย่างแน่นอน ใครที่คิดทำการค้าขาย ผลตอบแทนจะเป็นเม็ดเงินที่งามเกินคาด ส่วนคนที่ชอบทางการเสี่ยงโชคนั้น ก็จะประสบผลสำเร็จดังที่หวังไว้ หากผู้ใดฝันว่าได้เห็นจระเข้ตัวใหญ่ ฝันลักษณะนี้ ในไม่ช้า จะมีคนเข้ามาขอให้คุณช่วยเหลือ แนะนำหรือเข้ามาขอพักพิง และบุคคลคนนั้น จะนำสิ่งที่ดีมาสู่คุณอย่างมากมาย หากผู้ใดฝันว่าได้จับต้องลูกจระเข้ ชีวิตที่ไม่ราบรื่นของคุณ ฝันลักษณะนี้และต่อไปนี้ มีโอกาสได้ชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิม โรคภัยไข้เจ็บที่เป็นๆหายๆก็จะหมดไป คนที่มีคดีความ ก็มีแนวโน้มว่าคุณจะชนะคดีด้วย หากผู้ใดฝันว่าจระเข้เข้ามาอยู่ภายในตัวบ้าน โดยไม่ได้ทำร้าย ความสุข ความสมหวัง จะบังเกิดแก่ครอบครัวของผู้ฝัน โชคลาภจะหลั่งไหลมาสู่ตัวผู้ฝันอย่างมากมาย แต่ถ้าหากผู้ฝันยังโสด ไม่มีครอบครัว คุณมีโอกาสได้พบคนรู้ใจโดยบังเอิญ หากผู้ใดฝันว่าถูกจระเข้กัด คุณจะเกิดทุกขลาภ อาจจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ แต่ปัญหาก็จะเกิดตามมาด้วยเช่นกัน และควรงดการเดินทางไกลในระยะนี้ ถ้าหากฝันลักษณะนี้ ตัวเลขที่ได้จากความฝัน ฝันเห็นจระเข้ ตัวเลขที่ได้ก็คือ เจ็ด สี่ เก้า หก หรือหนึ่ง อย่าลืมนะครับ พิจารณาองค์ประกอบของความฝันให้ถี่ถ้วนอีกครั้งหนึ่ง เพราะองค์ประกอบของความฝัน จะเป็นตัวแปรที่จะทำให้มีตัวเลขเพิ่มเข้ามาอีก ถ้าคุณทำได้ โอกาสถูกรางวัลในแต่ละงวด มีสูงมากยิ่งขึ้น ขอให้ทุกท่านฝันดีมีโชค สวัสดีครับ